Mechanical Keyboard Gaming จาก GadonX GadonX GK–X42 สะดวกต่อการใช้งาน เหมาะสำหรับสายพิมพ์งาน สายออฟฟิศ สาย gaming หรือเหล่าโปรแกรมเมอร์ และใครที่กำลังมองหา Mechanical Keyboard ในราคาไม่ถึง 1,000 บาทห้ามพลาด สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง GadonX Thailand และคลิปนี้เนมจะมารีวิวคีย์บอร์ดตัวใหม่จาก GadonX นั่นก็คือ GK–X42 เป็น Mechanical Keyboard แบบ Full Size 104 คีย์ และตัวนี้เป็น Blue Switch ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ว้าว ในกล่องของเขานะคะก็จะมีตัวคีย์บอร์ดนี้เลยน้ำหนักพอสมควรเลยนะคะทุกคน มีคู่มือการใช้งานมาให้ด้วย และที่พิเศษไปกว่านั้นเลย เขามีฐานรองมือแยกมาให้ด้วยนะคะ ฐานรองมือของเขาก็จะเป็นแบบแม่เหล็กนะคะ มีแรงดูดพอสมควรเลย ซึ่งเนมรู้สึกว่าการกดเนี่ย เราไม่ต้องลงน้ำหนักนิ้วมากเลยนะคะทุกคน เนื่องด้วยมันเป็น Blue Switch นะคะ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เสียงเขาก็จะดังประมาณนี้เลย ในเรื่องของฐานรองมือนี้นะคะ ก็แล้วแต่คนเลยเนาะ เดี๋ยวเนมจะเอาออกมาให้ดูก่อนนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบเราก็สามารถเอาออกมาได้เลย ส่วนตัวเนมก็จะชอบแบบมีฐานรองข้อมือมากกว่านะคะ เขาก็จะช่วยให้เราไม่เมื่อยมือ ไม่ต้องกระดกข้อมือ ก็เหมาะมากๆเลยสำหรับใครที่ทำงานทั้งวันเป็นสายออฟฟิศหรือว่าเป็นสาย gaming นะคะ ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลย และหากใครที่ยังไม่ถนัดนะคะ ที่คีย์บอร์ดเขาจะวางราบไปแบบนี้ เขาก็ยังมีแท่นปรับระดับมาให้ด้วย จะเป็นข้างล่างนี้เลย แบบนี้เลย ก็ทำให้องศาการใช้งานของคีย์บอร์ดของเรายกขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะคะ ดีสุดๆไปเลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสเปคการใช้งานบ้างนะคะ คีย์บอร์ดตัวนี้รองรับการใช้งานทั้ง Windows ทั่วไปและระบบปฏิบัติการแบบ Mac OS นะคะ ถือว่าใช้ได้กับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กทุกรุ่นเลยค่ะ ซึ่งเขาบอกมานะคะว่าคีย์บอร์ดนี้เป็นแบบ Full Size 104 คีย์บวกกับ 4 คีย์ข้างบนนี้เลยนะคะ และปุ่มที่เพิ่มมานะคะ ก็จะเป็นโหมด 1 โหมด 2 โหมด 3 และจะเป็นปุ่ม Volume นะคะ มีปุ่มฟังก์ชันมัลติมีเดียถึง 12 ปุ่มนะคะ F1 ถึง F12 ตัวนี้นะคะ เขาก็จะมีไอคอนเล็กๆกำกับไว้ให้ด้วยนะคะ ไฟ RGB Backlight สามารถปรับโหมดไฟได้ถึง 20 โหมด ซึ่งสายของเขานะคะก็เป็นสาย USB 2.0 มีความยาวถึง 1.5 เมตรเลยนะคะ ซึ่งทุกคนไม่ต้องกังวลเลยนะคะว่ามันจะสั้นเกินไป มันสามารถโยงได้ไปถึงหลังโต๊ะหลังตู้ได้เลยนี่พอเสียบแล้วไฟก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งไฟคีย์บอร์ดนี้นะคะ ก็จะลอดเฉพาะตัวภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ ภาษาไทยก็จะเป็นตัวทึบเนาะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ เป็นไฟ RGB Backlight นะคะ สามารถปรับได้ถึง 20 โหมด ซึ่งวิธีการปรับโหมดไฟนะคะ ก็กดแค่ปุ่มฟังก์ชัน 1 ครั้ง และปุ่ม Insert ไปพร้อมกัน สามารถเลือกไฟได้ตามต้องการเลยค่ะ และสำหรับสวิตช์นะคะ ก็จะเป็น Blue Switch ทุกคีย์เลย นี่ การแกะก็เราก็ไม่ต้องออกแรงมากเลยนะคะทุกคน นี่ ประมาณนี้เลย ซึ่งทุกคนสามารถเพิ่มลูกเล่นโดยการหาซื้อ keycap มาเปลี่ยนได้นะคะสำหรับผู้หญิงสายหวานก็สามารถสั่งซื้อสีที่เป็นพาสเทลมาก็ได้เลย นี่หรือสำหรับใครที่เล่นเกมหนักๆ ก็สามารถเปลี่ยน keycap ให้เป็นสีตามที่เราต้องการได้ เพื่อเป็นการเพิ่มอรรถรสในการเล่นเกมได้นะคะ หลายๆ คนคงจะอยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหมคะ GadonX GK X42 ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 720 บาท ซึ่งเขาก็จะมี 2 สีแบบนี้เลยนะคะ สีขาวและสีดำชอบแบบไหนก็เลือกตามความต้องการได้เลย สินค้าของเรามีรับประกันจาก Official ถึง 2 ปี สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee Lazada GadonX Thailand ได้เลยนะคะ หรือใครหาไม่เจอเดี๋ยวเนมแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปให้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ GadonX GK X42 Mechanical Keyboard ในราคาไม่ถึง 1,000 บาท และขอฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง GadonX Thailand สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ